สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนสัมผัสสายลมหนาวไปกับชุมชนเก่าแก่ที่โอบล้อมด้วยภูเขาสูงชัน บ้านกกสะทอนอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สิ่งแรกที่ไม่ควรพลาดคือการขึ้นไปชมดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยที่ภูลมโล การเดินทางไปอุทยาน อนุญาตให้นำรถส่วนตัวขึ้นภูลมโลได้ แต่ใครกังวลเรื่องเส้นทาง แนะนำให้ไปกับชาวบ้านในพื้นที่ โดยติดต่อรถของชาวบ้านกกสะทอนเพื่อขึ้นภูลมโล และมาพักผ่อนโฮมสเตย์ของชมรมท่องเที่ยวกกสะทอนสัมผัสวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของพี่น้องชาวม้งอย่างใกล้ชิด พร้อมกิจกรรมสนุกๆ เช่น การแปรรูปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นทำขิงผงหรือชาใบสะทอนที่บ้านขิงรสนิยม ไฮไลท์ของการมาเยือนคือ การชิมอาหารพื้นถิ่น ไม่ว่าจะเป็นซั่วไก่งาดำ น้ำพริกผักสะทอนและปิดท้ายด้วยบัวลอยน้ำขิงหอมๆ หลังจากอิ่มท้องแล้วก็ยังได้เพลิดเพลินกับการแสดงพื้นบ้านจากเด็กๆ ในชุมชน โดยเฉพาะการแสดงผีตาโขนที่เป็นเอกลักษณ์ของด่านซ้าย บ้านซะซอม หรือหมู่บ้านแสงแรกแห่งสยาม ตั้งอยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเชิงนิเวศ โดดเด่นด้วยธรรมชาติและป่าเขา ที่นี่อากาศเย็นสบายตลอดปี นักท่องเที่ยวจะได้ชมแสงแรกแห่งสยามก่อนใคร พร้อมสัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่ายแบบอีสานผ่านกิจกรรมในชุมชน โฮมสเตย์ของที่นี่อบอุ่นเป็นกันเอง มีกลุ่มชุมชนร่วมกันจัดการอย่างยั่งยืน อาหารพื้นถิ่นขึ้นชื่อได้แก่ แกงไก่บ้านใส่ผักไส้ตัน แกงบวดมันฮึบ และซุปผักน้ำใสงา
ไม่ปฏิเสธ
โอ้ยอย่าพึ่งนะ Hello，大家好。
Hello，大家好，今天我们
来
บ้านซะซอม
今天我们来看他们做那个饼干，泰文叫什么？泰文叫什么？
มากระบอก
คุกกี้มากระบอกคุกกี้มากระบอก
นี่ส่วนผสมค่ะ
ส่วนผสม
ทั้งหมด อันนี้จะเป็นเนยค่ะ
เป็นเนย
ค่ะ อันนี้แป้งสาลี
ถามหน่อยบักบกมาจากไหน
หมากบกเอามาจากต้นข้างวัด
บ่อ๋ออันนี้ไข่
อันนี้ไข่ค่ะ
ไข่ไก่สองฟอง อันนี้อะไร
อันนี้แป้งข้าวโพดทำให้กรอบ
แล้วนี่อ่ะ
อันนี้น้ำตาลไอซิ่ง
อันนี้
เกลือ
เกลืออาชีแล้วก็
ครีมเทียม
และอันนี้กินมัน
วานิลา
กินวานิลา
ร้อน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป ที่ไหนไม่รู้แต่ว่า 500 เมตร แต่ว่าเราเดินไป 20 เมตรแล้วก็เหนื่อยแล้ว
อันนี้คือของเรานะคะ นี่ทุกคนโชว์หน่อยค่ะของทุกคน โอเค
คลิปหรือวิดีโอ วิดีโอก็ได้ ตอนนี้ เรากำลังจะไปไหน ไปเอาเงาะค่ะ ไม่รู้เงาะใคร เงาะใครใครเงาะ
ไปกินเงาะหรือเปล่าใช่หรือเปล่า นี่ไง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ไม่ได้อยู่ฐานแล้วนะคะฐานนี้คือฐานแวะข้างทางค่ะ แวะเอาต้นมะเงาะของชาวบ้านนะคะ คุณแม่เสื้อเหลืองเป็นเจ้าของต้นเงาะต้นนี้นะคะซึ่ง
ห่วย professional นี่ไหนไหนไหนมีเรียบแรงใหญ่เงาะภาษาจีนว่ายังไง
对，ภาษาจีน叫红毛丹เงาะนะคะ红毛丹rambutan rambutanย่า
เป็นความหมายว่า ลาก่อน ลาก่อนลา